อลิสที่เธอพาเรามาดูอันนาที่หมอฟันน่ะครั้งก่อนอ่ะเราไม่ได้ไปกับอันนาเลยไม่เป็นไร แต่ อะไรเหรอ อันนาเขา เขาอยู่ในห้องตรวจฟันนะเราไม่เห็นเขานะ อ้าว เหรอ ใช่ เราเห็นเขาไม่ได้หรอก เขาอยู่ในห้องตรวจฟัน แล้วทำไมเจ้านาฬิกาสีฟ้าของเรามัน นานจังอ่ะ รอไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าที่ฉันแบบจะพาเธอมาคือฉันไม่ได้จะพาเธอมาดูนะฉันจะพาเธอมาดูฉันเองอ้าวอลิสเดี๋ยวก่อนมันเป็นอะไรอะ น่า ไม่เป็นไรว้ายออกจากเกม เราถึงไหน เราเองอยู่ไหนอะ ฉันอยู่นี่อลิสเธออยู่ไหน ฉันหาเธอไม่เจอ เพลง ฮ่าฮ่าอลิสหาย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค ใครดูนี่นะแปรงฟันแปรงฟันดีกว่าฉันอยากแปรง <gasps> ว้าวมีเพชรอะ เจ๋งเธอเจ๋งที่สุดเลยอลิส <laughs> จ้า ไปต่อกัน ว้าวว้าว EF ไล ฉันอยากครอบอ่ะ <laughs> ไหนฉันลองครอบสักอันนี้นะ เธอเห็นฟันแบบนั้นฉันไม่ได้ มันมีหลายแบบนี่ ฮะขอลองสีเหลืองเอ้ยฉันชอบสีเหลืองเดี๋ยวลองสีนี้บ้างสีเขียวสวยงามแล้วสีชมพูอ่ะ อีฉันไม่อยากได้สีชมพูหรอกนะ แล้วสีม่วงอ่ะฉันขอลองสีม่วงนะ ได้ เดี๋ยวฉันจะลองใส่บ้างนะ ว้าวฟันเธอสวยดีแฮะ ใช่อ่ะ ว้ายฉันไม่ชอบอันนี้ เย่ ว้าว ฉันขอซื้ออันนี้ค่ะอลิสเธอซื้อแบบไหนฉันซื้ออันนี้ โอเคแล้วเข้าต่อกันเพราะฉันจะพาเธอไปดูบางอย่างวิเศษเลยแหละ <gasps> จริงเหรอ ขอบคุณนะ แมจิกพิเศษทำให้มันกลายเป็นตอนกลางคืนเห็นบนนี้ไหม กดมันว้ายอลิสเธอเจ๋งที่สุดเลย จ้าฉันรู้ความลับเยอะอะ <laughs> แล้วความสามารถพิเศษของมันก็คือ <gasps> แป๊บนึงนะ หายใจเข้าลึกๆกินฟันเข้าไปแบบตัวน้อย โอ้เขาอื้อออกมาเป็นเงินน่ะคอยดูนี่นะกินเงินใช่ไหมก็จะอื้อออกมาเป็นฟัน เยี่ยมโอ้มันเยี่ยมที่สุดเลยตัวจิ๋วเนี่ย โอ้แล้วว่าหน้าเขายังอยู่ในห้องตรวจฟันบอกว่าไงแต่เราดูเขาได้นะ ฮะดูได้ที่ไหนอะที่สร้างตัวละครนี้เราอ้าว เจ๋ง พาไปดูหน่อยยาย ใช่ฉันพาเธอไปดูแล้วแต่พวกเรายังไม่ทันได้วาร์ปเลยนะ <laughs> พลังฉันเยอะกว่าเธอน่ะอ้าวโหลีดอะ อ้ายเราออกจากโลก Toca Life World ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มา อ่ะ นี่ไงอันนาน้อยของเรา เอ้ยเธอจะทำอะไรอ่ะเธอทำแบบนั้นกับอันนาทำไมอ่ะ ฉันคิดว่าฉันอยากสร้างอันนาใหม่อ่ะอ้าว ไม่งั้นอันนาก็ไม่ได้เป็นเหมือนตามธรรมชาติที่เขาเคยเป็นอยู่สิ ไม่เป็นไรหรอกเหมือนเดิมแน่นอนฉันสัญญาแน่ใจ โอเค เริ่มทำเงี้ยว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 เธอทำเสียงนั้นทำไมอ่ะ จีฉันจะไม่รู้เหรอฉันจะทำทำไมเอ้าถ้าเธอไม่รู้เธอจะทำทำไมอ่ะอาจีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอ้านี่เธอไม่รู้อะไรเลยเหรอ ฉันรู้ฉันรู้แต่ฉันไม่อยากบอกอ้าว งั้นไปเปลี่ยนสีผมให้นะให้มันเหมือนเดิมได้ได้ได้ จมูกล่ะอาจีขอโทษทีคือจมูกมันเป็นสีม่วงอ่ะ ต่อไป ฉันเรียบร้อยกับมานานแล้วให้นาใส่แว่นไปสิแน่ใจไม่เอาดีกว่า เอ้าเธอจะทำอะไรกับตัวเธอเองอะหาที่คาดผมมาใส่ อ้าวแล้วพวกเราล่ะ เดี๋ยวฉันใส่ให้เธอทีหลัง <sighs> เธอนี่นะอลิส หมวกในนี้มีอะไรพิเศษไหมเนี่ย เธอจะค้นหาอะไรเนี่ยฉันค้นหาของพิเศษ <sighs> อะไรนี่นะของพิเศษอะไรหรอ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าของพิเศษอะไร แต่จีแล้วเธอจะทำทำไมอะ ไม่รู้ฉันหาไป เอา หาเพื่ออะไรเนี่ย มันอยู่ในนี้หรือเปล่า เธอหาหน้ากากเหรอ ไม่รู้สิ ฉันไม่รู้ว่าฉันหาอะไรอยู่ เงาเราจะหาทำไมถ้าเธอไม่รู้ฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันเองจะหาทำไม งงแล้วก็ยังหาอีกให้ฉัน งงกับเธอจริงๆ เธอคิดว่าจะให้ฉันเอาสลามมาแปะหน้าดีไหมเธอจะใส่เหรอ มันน่าจะดูรำคาญ มันน่าจะรำคาญมากเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรฉันใส่ไปเพราะไงเราก็ต้องใส่ ที่คาดผมเพื่อนรักนะ ใช่ตัวจิ๋วๆเนี่ยเหรอ ใส่อย่างอื่นแทนได้ไหมอ่ะ ฉันเริ่มรำคาญกับ ที่คาดผมพวกนี้แล้วอ่ะ ได้เดี๋ยวฉันจะได้ ไม่ต้องเป็น อย่าทำแบบนั้นนะ <laughs> สนุกที่สุดฮ่าฮ่าฮ่า ฉันสนุกกับเธอจริงๆเลย โอ้โอ <laughs> ดีใจด้วยนะ พวกเธอ ตาย แล้วทีนี้จะให้ฉันสร้างใครอีกล่ะ ลบดีกว่าสร้างนะไม่สร้างดีกว่าลบแงวแงวแงวฉันไม่คิดว่าจะเป็นวันดีแล้วแหละ <laughs> แล้วยังอยากเจอนะไหมล่ะอยาก โอเคงั้นก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวนะเขาก็ออกมาจากห้องทำฟันแหละ ฉันงงมาก กับเธอ แต่อนาเขาจะออกมาทาง ป้ายรถเมล์นะฮะมันคือป้ายรถเมล์เหรอเปล่าเปล่าที่ว่าปะ ไป เราออกจากโลกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าแต่ทำไมเราไม่เข้าโลกอะ กำลังเข้าอยู่ เอ้ยทำไมหน้าจอมันดำอะ เอ้ยไม่ใช่ทำไมโลกเราดำอะ เดี๋ยวเราเข้าโลกเราอีกทีหนึ่งนะ โอ้ไม่ โอ้โอ ตายที่สุดครั้งนี้ เราอย่าบอกนะว่ามันจะถูกต้องจากเพื่อนๆแง่ ออกจากหมอฟัน อันนี้มัน 5 play อะไรอะ 5P RU เหรอ โอ้ย นี่เธอไม่รู้อะไรเลย มันคือแอป อ้าวเข้าโลกใหม่แล้วเข้าโลกสิ ได้ ออกจากโลกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใหม่เข้าใหม่ รอสักพักเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก เมื่อกี้นี้เลย เย้ โอเคเข้าไปหาอาณาที่หมอฟันสิ อาณาเขาออกแล้วเหรอน่าจะ อยู่ทางวาร์ปอะเย้ ค่อยๆใช้พลังนะ ถ้าเราใช้พลัง เร็วเกินไปเราอาจจะไม่เข้าต้องเริ่มโลกใหม่เหมือนเมื่อกี้นี้เลย โอเค ใกล้ได้ยังอ่ะ เกือบแล้ว อีกหน่อยนึงนะ มาถึงแล้ว อาณาเขาอยู่ไหนอ๋อ เดี๋ยวเราช่วยหา ทำไมเราหาอาณาไม่เจอ เฮ้ยจริงด้วยเราก็หาอาณาไม่เจอ เอางี้สงสัยคนเราเต็ม สงสัยเราต้องลบธาตุทั้งสี่แล้วล่ะ เฮ้ยเธอจะลบพวกเราไม่ได้นะ ได้ ถ้าพวกเราอยาก แง่ โอเคอย่าให้พวกเขาถืออะไรติดตัวไป โอเค ธาตุไฟธาตุน้ำเคลียร์ธาตุลมมาสิยังไม่เคลียร์ อึบธาตุลมวางทุกอย่างที่เธอกำลังถืออยู่ลงเลยนะ ส่วนผ้าเนี้ย เดี๋ยวฉัน เอาไว้ในนี้แล้วกัน ธาตุลมเคลียร์ เหลือธาตุดินบ้าง นี่เธอจะลบพวกเราแบบนั้นไม่ได้นะ ไม่ได้ ถ้าพวกเราอยากลบพวกเราก็ลบได้ โอ้พวกเธอนี่นะใจร้ายกันสุดๆ โอเคฉันเคลียร์ธาตุดินแล้ว ดินน้ำลมไฟถูกเคลียร์กันหมด อ้าว หมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่าพวกเธอก็จะหายเป็นกันหมด ไม่ ฉันพูดผิด แต่ฉันจะลบพวกเธอนะ ง่าย ทำยังไงดีอ่ะเราจะลบพวกเราอ่ะ ไม่รู้สิ ลองใหม่แล้วกัน อ้าว หมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่าเราจะลบตัวอนาและสร้าง ธาตุดินเป็นอนาเทน อ้าว อย่าทำแบบนี้สิ เกาะแรกลบอนาคนนี้ที่ใส่แว่นอยู่ เพราะเขาไม่ควรจะใส่ ลบธาตุลมไอ้ธาตุน้ำบ้าง ธาตุไฟ ส่วนธาตุดินไม่ต้องลบ อ้าวเด็ก <laughs> หวัดดีจ้ะเด็กหน่อยอันนา อันนาเขามาแล้ว เย้อันนากลับมาแล้ว แต่ยังไม่ชัวร์นะ อ้าวเหรอ ยังไม่ชัวร์เหรอ ใช่ ยังไม่ชัวร์ เพราะฉะนั้นเอาสลามแปะหน้าพวกเขาก่อน เพื่อเป็นการทำให้ชัวร์ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องออกไปดูอ่ะโอ้ฉันกังวลน่ะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวก็คงจะได้แหละ แน่ใจเหรอ แน่ใจแน่ใจรอสีชมพูนี้เสร็จอะ พลังเราเริ่มน้อยลงแล้วนะ แต่เราจะลาผู้ชมตอนนี้ไม่ได้นะ ได้ เดี๋ยวให้ผู้ชมเจอนะที่กำลังทำฟันก่อนนะ อันนาเร็วๆสิมันมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆนะรออีกแป๊บเดียวนะ แน่ใจนะว่ามันจะได้ ฉันคิดเหมือนกันว่ามันจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันลอง ใกล้แล้วใกล้แล้วมันเป็นสีขาวแล้ว ใกล้ได้อะ ฉันกำลัง จับกันไว้แน่นๆนะ เย้ถึงแล้วแล้วอันนาล่ะ ไม่รู้ อันนา เจ๊หนูกำลังทำฟันอยู่อ้าว พวกเราอยู่ข้างนอกแล้วบายอลิเธอดูน้องเธอทำฟันไปนะอ้าว อย่างน้อยก็ได้สลามมาเล่นด้วย เย้เจ๊มาดูหนูทำฟัน คุณหมอคะนาเสร็จยังคะใกล้แล้วค่ะ น้ำมะนาวเหรอนะเอ้ย โอ้ไม่เป็นไร เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย